สวัสดีครับวันนี้ ผมเปิดช่องมาใหม่ YouTube ใหม่ครับอยากให้พี่ๆน้องๆและน้าๆติดตามนะครับแล้ววันนี้ผมก็มากับเหยื่อใหม่นะครับเป็นเหยื่อยืนเย่อนะครับของนายเยสยืนเย่อครับ แล้วก็ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผสมลำนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับผมก็จะเอานำไปตกในวันพรุ่งนี้ครับ ก็วันนี้เราจะมา สอนวิธีการผสมของเหยื่อแล้วก็สูตรชิปอันนี้นะครับ ครับแล้วนี่เราก็มาต่อการผสมลำนะครับลำที่ผมใช้เป็นลำป่นครับ เป็นลำป่นแล้วก็อันนี้อยู่ประมาณหนึ่งโลครับเราก็จะใส่ลำป่นไป เลยครับหนึ่งโลไปในนี้เลยครับ นี่ครับนี่ผมก็จะใส่ลำป่นไปละหนึ่งโล นี่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ผมจะ ใช้เหยื่อของ นายเยสยืนเยอร์นะครับ ชื่อยืนนายเยสยืนเยอร์ครับเป็น หัวหัวเหยื่อสูตรชิปนะครับเราก็เราจะมาผสมกับลำป่นแล้วก็สองก็จะเป็น ขนมปังนะครับขนมปังแบบละเอียดละเอียดครับ แล้วเราก็ แล้วเราก็จะ ใส่ลำไปแล้ว หนึ่งโลแล้วทีนี้ก็อันนี้เป็นหัวเชื้อหัวหัวเชื้อเหยื่อสูตรชิปยืนเยอร์ครับทีนี้เราก็ จะใส่ไปครับ แต่เขาบอกว่าวิธีการใส่ก็มีสูตรของเขาคือส่วนผสมคือให้เราใส่ ลำ ผสมลำหนึ่งกิโลเป็นลำป่นนะครับที่อยู่ในกระป๋องนี้ครับแล้วสองเป็นขนมปังสองกิโลครับที่เขาบอกอยู่ ในโลโก้นี่ครับ ก็ อันนี้ผมผสมไปใส่ลำไปโลนึงนี้ผมก็จะผสม ผสมไปครับ ก็อันนี้หัวเชื้อผมก็จะผสมไปสักครึ่งถุง นี่ครับเราจะทำการใส่ไปครึ่งถุงครับ นี่เราใส่ไปแล้วนะครับไอ หัวเชื้อสูตรนะครับนี่เราก็ต่อมาเราจะมาใส่ ขนมปังป่นนะครับขนมปังป่นอันนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งโลครับ ที่เอามาครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ไปเลยครับ นี่นะครับ ใส่ไปก็ได้เยอะอยู่ครับ ทีนี้เราก็จะทำการคลุกเคล้านะครับ สามชนิดนี้ก็มีลำป่นแล้วก็ เหยื่อสูตรชิปของนายเยสยืนเยอร์นะครับแล้วก็ขนมปังครับ เราก็จะทำการแบบ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แต่เหยื่อสูตรเขานี่กลิ่นหอมมากครับกลิ่นหอมเหมาะสำหรับพวกปลานิลแล้วก็ปลาทุกชนิดพวกปลาเกล็ดปลา หนังทุกชนิดครับ ไปหาซื้อกันได้ครับ ใครถ้าเกิดใครสนใจก็ ติดต่อมาทางผมได้ครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาผสมกันนะครับ นี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับก่อนที่ จะผสมน้ำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อมาเราก็จะผสมน้ำอันนี้แล้วก็เราจะมาใส่น้ำต่อเลยนะครับใส่น้ำ ใส่น้ำ พอให้มันลำมันเหนียวๆครับ นี่ครับ ก่อนที่จะผสมลำผมจะแนะนำว่า มือเราเนี่ยถ้าเกิดเรา ล้างมือด้วยสบู่หรือยาสระผมนะครับแล้วก็มาผสมลำ มันจะมีกลิ่นติด พวกสบู่และยาสระผมนะครับเราก็ผมแนะนำจะให้ใช้พวก ดินเหนียว ทามือเราแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำน้ำเปล่าออกก่อนครับแล้วเราก็มาผสมลำครับเพราะว่าเพื่อลดกลิ่นพวก ไอ้สบู่พวกยาสระผมพวกอะไรครับที่คุณล้างมือไปครับ นี้ผมก็จะมาใส่น้ำเปล่าไปครับ นี่ครับแล้วเราก็ ให้ลำมันเหนียวเลยครับ แต่ผมแนะนำว่าใส่ ไอ้กากมะพร้าวที่ขูดๆคั่วไปด้วยนะครับก็จะเพิ่มความหอมของลำ ไปไปด้วยครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่กากมะพร้าวครับแต่อันนี้ผมก็ จะผสมแค่สามตัวนี้แล้วก็เอาไปลองตกวันพรุ่งนี้ครับ จะเป็น อี พี ที่ที่สองครับอันนี้เป็น อี พี แรกครับ นี่ครับเราก็ ผสมไปให้เหนียวเลยครับ ปิดไปเลย เรานี่เราก็ผสมลำเราก็ จนไอ้นี่ครับลำเหนียวแล้วครับ ทีนี้ก็ พร้อมที่จะตกครับแล้ว
ตะคริวแดง
ลำลำอันนี้ผมจะบอกให้ถ้าเกิดเราผสมจนแบบ เหนียวมากจนแบบ ใส่ไปในตะกร้อเบ็ดแล้วแบบ อยู่ในน้ำอ่ะ เหนียวจนแบบปลากินแล้วมันไม่แตกก็ไม่ดีครับเพราะว่า มันก็มันจะ โฟมเม็ดโฟมที่ฝังอยู่ในลำนะครับมันก็จะแบบ
อีนะ
มันมันจะไม่ถึงครับเวลาปลากินครับปลาจะแทะๆรอบๆลำเงี้ยครับ
ร้องเพลง
ก็ ลำอันนี้ก็คือผสมก็จะเป็นหน้าตาเงี้ยครับผสมเสร็จครับ เหนียวแล้ว นี่ครับ ที่ผมผสม
นะมันจับไว้
แล้วก็ หัวเชื้ออันนี้นะครับไอหัว หัวเหยื่อชิปสูตร น้าเยสยืนเยอะนะครับก็ ใช้ใช้เหมาะสำหรับตกปลา ปลานิลปลาปลายี่สกปลาสวายปลาบึกและปลาทั่วไปใช้ได้ทั้งเขื่อนแล้วก็ ปลาเลี้ยงปลาอะไรก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามของนายเยสยืนเย่อด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหยื่อเพิ่งออกใหม่ครับ วันนี้ผมเอามารีวิวครับ เพราะว่า เขา ส่งมาให้ผมรีวิวครับ วันพรุ่งนี้ผมจะเอาไปรีวิว ก็ฝากติดตาม ติดตามผลงานของเหยื่อนายเยสยืนเย่อเลยนะครับ แล้วก็ เหยื่อของเขาก็มีเป็นแบบสูตรผสมห้ากิโลก็มีครับ แต่วันนี้ เขาเอามาให้ผมรีวิว เป็น หัวหัวเชื้อ หัวเชื้อสูตรชิปยืนเย่อนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาห้ากิโลมาให้ พี่ๆและน้าๆดูกันนะครับ ถ้ารอบหน้ามีโอกาส ก็จะเอามาให้รับชมกันครับ แล้วก็ผมก็เพิ่งเปิดช่องใหม่ครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ติดตามช่องผมด้วยครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ